โอ้ เต็มตูดตุ้มเลยอ่ะ นี่ครับ มาดูกันอีกรอบนะครับ นี่ แบบนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะกินได้แล้วครับ ปลาซิวฮิปหิงหรือว่าปลาซิวต้มเค็มอะ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆนะพบกับผมช่างณเดชน์นะครับจากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ คลิปนี้เนี่ยลุยเดี่ยวนะครับเดี๋ยว จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ย มาหา มาดักกุ้งฝอยดักปลาซิวกันนะครับหมายก็เป็นอ่างเก็บน้ำด้านหลังผมเนี่ยนะที่เคยมาดักปลาซิวบ่อยๆแต่วันนี้เนี่ยอุปกรณ์การดักเนี่ย ผมจะใช้ตัวนี้ครับนี่ เขาเรียกตุ้มฮะ ตุ้มสำหรับดักปลาซิวก็ได้ดักกุ้งฝอยก็ได้ ก็วันนี้เราจะมาดักเนี่ยเราจะทิ้งข้ามคืนกันเลยครับเพราะว่าถ้าอยากได้กุ้งฝอยเนี่ยกุ้งฝอยมันจะกินกลางคืนเนาะกลางวันจะส่วนใหญ่จะเป็นแต่ปลาซิวนะครับเดี๋ยวเราดักวันนี้ผมมาดักเนี่ยประมาณ 10 โมงเช้าและผมจะดักไปจนถึงอีกวันหนึ่งเลยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเก็บกู้ด้วยกันแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศหมายไปดูวิธีการดักกันก่อนนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ครับสูตรเดิมสูตรดักปลาซิวนะข้าวสุกคลุกกับกะปินะครับกะปิเคยนี่แล้วก็คลุกขยำให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยฮะ เดี๋ยวมาเริ่มดักกันครับ มาดูลักษณะตุ้มกันก่อนนะครับ ใครอยาก รู้วิธีทำเนี่ยเข้าไป search ใน YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าวิธีทำตุ้มดักปลาซิวนะมันจะมีพี่อยู่ช่องหลายๆช่องแหละเขาสอนทำอยู่นะครับผมก็ จำวิธีจากเขานะแล้วลองมาทำปรับใช้กับตัวเองนะครับแบบนี้นี่ อันนี้เป็นงาทางเข้านะครับดูใกล้ๆ แล้วก็มีกระป๋องไว้สำหรับใส่เหยื่อข้างใน แล้วก็ตัวนี้ก็ เป็นจุดที่เราจะเปิดเอาปลาออกนะครับ สูตรการใส่เหยื่อก็เหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไปในช่องแล้วก็กดบี้ให้แน่นๆนี่ครับ มันจะเห็นไม่ค่อยชัดนะมันอยู่ข้างใน บี้ครับ ให้มันติดตัวกระป๋องเนี่ยให้แน่นเลยเพราะว่า เวลาปลาหรือกุ้งเข้ามากินเนี่ยมันจะได้หมดช้าๆนะครับ นี่นะ เห็นไหมแบบนี้ครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอาไอ้กลิ่น ที่ติดมือเนี่ยมาป้ายปากกระบอกครับ ให้มันมีกลิ่นเยอะๆนะ นี่ แบบนี้เสร็จแล้วครับหนึ่งลูกพร้อมไปดักเลย วิธีการดักเนี่ยง่ายมากๆไม่เหมือนกระบอกนะครับกระบอกจะดักยากกว่าคือเรามีติดตัวเสาหลักมาแล้วเราปัก หลักให้ลงไปในน้ำให้ตัวตุ้มเนี่ย จมลงไปในน้ำสักประมาณครึ่งนึงอะครับ ก็คือใช้ได้เลยหันงาออกไปทางด้านนอกนะครับ วิธีเลือกหมายเนี่ยถ้าจะดักกุ้งเนี่ยก็เลือก หมายที่ค่อนข้างจะมีป่าหญ้ารกๆหน่อยนะ จะดีกว่าที่เตียนๆโล่งๆนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ลูกแรกวันนี้เรามีตุ้มกันมาทั้งหมดเนี่ย8 ตุ้มนะครับเดี๋ยวไปดักกันให้หมดเลย เดี๋ยวเลือกจุดนี้อีกอันนึงครับ ปักเลยฮะ ปักให้ ลึกไปประมาณสัก ครึ่งตุ้มครับ นี่เรียบร้อย ไปครับ ก็ได้เลิกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยประมาณสักขึ้นมาสายหน่อย ตอนนี้ราวๆสัก10 โมงเช้าครับ ก็เดี๋ยวมาเก็บกู้ตุ้มที่ดักไว้เมื่อวานด้วยกันนะ ดัก ค้างคืนนะครับ ก็ดักพวกปลาซิวแล้วก็พวกกุ้งฝอย เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันครับว่าจะได้อะไรบ้างได้มากได้น้อยนะครับ ไปฮะ ลูกแรกอยู่นี่ เริ่มเลย ที่ดักไว้เมื่อวานทั้งหมด8ลูกนะครับ ถอนขึ้นมาฮะ โอ้ ก็ได้อยู่ครับนี่ เดี๋ยวดูตรงนี้ นี่ครับ กล้องมาครับ ค่อยๆเข้ามา นี่ ก็ได้พอสมควรอยู่นะครับ นี่นะครับ มาดูลูกที่2กันครับ นี่นะ อยู่ตรงนี้นะ โอ้ ลูกนี้ได้เยอะหน่อยครับ ดู โอ้ยเยอะเลยนี่ เอา นี่ครับ ต้องแบบนี้นะ ลูกแรกได้น้อยครับ <laughs> แต่ลูกนี้นี่เยอะมาก เดี๋ยวมาเทดูกันครับ ดูนะครับ นี้เยอะมากๆ นี่ นี่ครับ ลูกที่2นะท่านี้ครับ พอ โอ้ลูกนี้ก็เยอะครับ ลูกที่3โอ้โห นี่ เยอะอีกแล้วนะ นี่ครับ เห็นไหม แบบนี้หมานนะครับนี่ เยอะมาก เยอะพอลูก2ลูกแรกอีกครับ ดูนะครับ นี่นะ3ลูกก็ น่าจะเกือบครึ่งโลแล้วครับนี่ ต่อไปลูกที่4มาครึ่งทางแล้วนะครับ นี่ฮะ ปลาซิวก็ยังอยู่รอบๆเต็มเลย โอ้ อันนี้ก็ใช้ได้ครับ นี่ ดูนะ นี่ครับดักกับตุ้ม ดูนะครับ นี่ ก็มีทั้งปลาซิวแล้วก็ปลาสร้อยนะ ส่วนกุ้งฝอยเนี่ย เห็นบางๆนะครับไม่ค่อยมีเนาะไม่ค่อยเข้าส่วนใหญ่จะเป็นปลาซิวกับปลาสร้อยล้วนๆเลย ตั้งใจว่าดักข้ามคืนเนี่ยอยากได้เป็นกุ้งฝอยมากๆแต่ว่าไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยเข้า แต่เป็นพวกปลาซิวเนาะ นี่ ตุ้มนี้ได้น้อยครับ ได้นิดเดียว ดูนะ เนี่ยครับบางลูกก็ได้เยอะบางลูกก็ได้น้อยกันแล้วแต่จุดอาจจะเป็น ที่จุดที่เราดักว่าพอดักไปแล้วฝูงปลาซิวมันน้อยมันก็ไม่ค่อยเข้านะครับ นี่ เรียบร้อยครับลูกที่5มาดูตุ้มที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย5 6 7 8ตุ้มที่6ครับ กล้องมาใกล้ๆเดินมาครับ นี่ อันนี้น่าจะกระโดดเหมือนได้เยอะอยู่ครับ เนี่ย โอ้ โคตรเยอะเลยครับอันนี้ ดูนะ นี่ โอ้ เต็มตูดตุ้มเลยอ่ะ นี่ครับ เห็นไหม โอ้เยอะมากๆเลยนะ นี่ฮะตักแล้วได้เยอะอย่างนี้ชื่นใจครับ โอ้เยอะมากครับอันนี้ นี่ฮะ ดูสิ เป็นการขึ้นมาดักตุ้มเนี่ยครั้งแรกนะครับ ของปีนี้เลย หมดแล้วครับ โอ้ตุ้มเดียวนี่น่าจะ 3-4 ขีดเลยครับ ลูกที่7ก็ได้เยอะอยู่นะ นี่ครับ เอา นี่ฮะเห็นไหม นี่ น้อยไปหน่อยแต่ว่า ก็ยังได้ฮะ นี่ มีอาหารเหลืออยู่นะครับนี่กะปิคลุกกับข้าวสวย ลูกที่7แล้วนะ ก็มาดูลูกสุดท้ายกันนะครับ ลูกสุดท้ายนี่ดักอย่างโล่งเลยนะแล้ว ก่อนจะกลับไปเนี่ยผมก็ถ่ายวิดีโอให้ดูว่าปลามันเข้าเป็นฝูงเยอะมากๆแต่ว่าจะเข้าตุ้มมากหรือน้อยเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับ เล่นน้ำซะหน่อยร้อน โอ้ เข้าอยู่ครับ โอ้โห เยอะเยอะเยอะ โอ้เดี๋ยวตกหิน นี่ครับจากฝูงปลาเยอะๆเมื่อวานน่ะดูสิ โอ้โห นี่ เยอะมากอะ เทออกจากตุ่มนี่ก็ลำบากหน่อยนะไม่เหมือนกระบอกนะครับ อ้าว นี่ทั้งหมด8ลูกวันนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยฮะ ดูก็ประมาณสัก โลกว่าๆเกือบ2 โลครับนี่สดๆเป็นๆเลยดักกับตุ้มแบบเนี้ยมันดีอย่างตรงที่เราดักข้ามคืนได้แล้วปลาไม่ตายนะครับ นี่ ปลากระดีก็มีนะ ก็ นี่นะปลาทั้งหมดของวันนี้ก็ได้กับข้าวเป็นมื้อแล้วครับ เดี๋ยว จะไปทำเป็นเมนูอะไรเนี่ยตัดเข้าไปที่ ครัวพื้นบ้านของเราเหมือนเดิมนะไปครับ วันนี้ครัวพื้นบ้านของเรา ย้ายครัวกัน1วันนะครับวันนี้เราจะต้มปลาซิวกันที่ บ้านผมเองนะและคนที่ คัดปลาซิวนี่ก็คือแม่ผมเองนะครับ เราจะทำเมนูวันนี้เป็น ปลาซิวต้มเค็มหรือว่าปลาซิวฮิปขิงนะครับก็เป็น เมนูพื้นบ้านโบราณที่ เราชอบอยู่แล้วแล้วก็เคยทำลงให้ดูแล้วนะครับวันนี้ขอจัดอีกสักหนึ่งครั้ง พอดีอยากกินนะครับแล้วแม่เนี่ยเขาก็ชอบเมนูนี้มากๆนะ ก็อันดับแรกก็ล้างทำความสะอาดปลาซิวให้ดีครับ ปลาซิวเนี่ยเราจะ ไม่ บีบขี้ออกจะไม่ขอดเกล็ดนะเราจะต้มทั้งตัวเลยนะครับมันก็อาจจะมี รสติดขมนิดหน่อยแต่ว่า ก็ไม่เยอะนะครับปลาสดๆแบบนี้เนี่ยต้มทั้งตัวเลย อร่อยครับ ก็นี่เป็น บรรยากาศของ บ้านของช่างณเดชน์นะครับ เป็นบ้านแม่นะ ก็อิฐมุงสังกะสีง่ายๆ หลังคากระเบื้องนะครับ เป็นบ้านแบบคนบ้านนอกอะเนาะ ก็ ทำแบบไม่ต้องหรูหรามากก็เน้น ความเรียบง่ายสบายๆนะครับ อันนี้กับพี่ชายสองคนกำลัง จะทำพื้นหน้าบ้านให้แม่นะ นี่ พาทัวร์บ้านช่างณเดชน์ซะก่อนเลยนะครับ เนี่ยพื้นตรงเนี้ย ทำอยู่ไปรอบนึงแล้วครับ แล้วเดี๋ยวจะมาทำ ไอ้เหมือนขั้นบันไดตรงนี้ไว้เผื่อให้แม่เดินไม่สะดุดนะ ยังไม่เคย เปิดบ้านโชว์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเลยนะ อันนี้ก็หลานครับ นี่ <laughs> เริ่มทำปูนมาเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูบ้านครับนู่น นี่คือบ้านช่างณเดชน์เลยนะ ก็จะรกๆหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็ นี่นะ อะไรดูไม่เข้าหูเข้าตาเข้าที่เข้าทางก็ขออภัยนะครับ <laughs> แม่ล้างปลาอยู่นู่นแล้วนี่พี่สะใภ้กำลัง เตรียมเครื่องสำหรับจะต้มปลาซิวกันนะครับ ก็เครื่องสำหรับต้มปลานะครับมันก็มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดขิงแล้วก็ขมิ้นนะ แล้วก็หัวกระเทียมหัวหอมนะครับใส่เลย นี่นะเครื่องทั้งหมดเราก็จะทุบบุบพอแหลกอย่างนี้นะ ใส่เครื่องเทศจัดๆเยอะๆครับหอมดี ทวนอีกครั้งนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ขิงแล้วก็ขมิ้น แล้วก็หอมแดงแล้วก็กระเทียมนะครับทุบพอบุๆนะแล้วก็พริกไทยดำ ทุบพอแตกนะครับโรยไปรองพื้นอย่างนี้ นั้นก็ใส่ปลาซิวนะเทเลยครับ วันนี้แม่โชว์ฝีมือนะ วันนี้ยายงด1วันนะครับ <laughs> พอดีไม่ได้เข้าไปบ้านสวนนะอยู่ที่บ้านแม่ครับ ปกติยายจะเป็น แม่ครัวหลักของช่องนะ พอเรารองพื้นด้วยสมุนไพรต่างๆเราก็ จะเทปลาซิวสดๆที่เราไปดักได้มาเนี่ยครับ ใส่หม้อไปแบบนี้เลย แล้วก็จะปรุงเครื่องไปเลยนะครับใส่ แม่จะใส่เกลือป่นนะ นี่ครับ รสชาติหลักของมันก็จะออกเค็มมันนะ แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยครับ แล้วก็มีรสดีอีก นิดหน่อยครับ เกลือผงชูรสแล้วก็รสดีนะ แค่นี้เลยครับ สุดท้ายก็ ใบมะกรูดเป็นใบๆอย่างนี้เลยครับโรยหน้า นี่ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ น้ำเนี่ยใส่ลงไปไม่ต้อง ท่วมถึง ตัวปลาขึ้นมานะใส่ไปสักประมาณครึ่งหม้อครับเดี๋ยวพอน้ำเดือดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะท่วมตัวปลาเองนะครับเราจะต้มแบบ น้ำขอดๆคล้ายๆหมกหม้อทางอีสานอย่างนั้นนะฮะไม่ต่างกัน แต่ทางตราดเนี่ยจะเรียกว่าต้มเค็มหรือว่า ฮิปขิงครับ พอไฟติดแล้วก็ตั้งเลยครับนี่ ปั๊บแล้วก็ ปิดฝาครับ รอเดือดเนี่ยก็สุกและกินได้เลย แบบนี้นะครับ ก็น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูกันนะ นี่ครับผม น้ำมันจะเดือดจนมาท่วม ปลาด้านบนนะครับจากที่เราใส่น้ำไปแค่ครึ่งเดียวเนาะยังไม่ถึงตัวปลานะ มันก็จะค่อยๆฮิป ให้น้ำเนี่ยค่อยๆระเหยออกไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็เหลือแต่ เป็น ต้มปลาที่เป็นแบบน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกอะครับ เดี๋ยวปิดไว้อีกสักพักนึงให้น้ำเหลือลดเหลือน้อยกว่านี้หน่อยมาดูกันอีกรอบนะครับ นี่ แบบนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะกินได้แล้วครับ ปลาซิวฮิปขิงหรือว่าปลาซิวต้มเค็มอะ มาตักชิมกันนะครับ โอ้ ร้อน นี่นะครับ เราจะกินกับข้าวเปียกนะ นี่นะข้าวเปียกนะครับ มันจะออกรสเค็มมันเราตักน้ำราดเข้าไปนี่ นี่ครับผม ก็ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวเปียกนะครับทางบ้านนอกเนี่ย ข้าวเปียกมันจะคล้ายข้าวต้มอะแต่ข้าวต้มน้ำมันจะเยอะนะข้าวเปียกแบบนี้ก็เหมือนแบบข้าวต้มอ่อนๆเละๆแบบนี้ครับคล้ายๆโจ๊กด้วย แต่มันชื่อว่าข้าวเปียก <laughs> แล้วก็ จะกินกับต้มปลาที่มันออกเค็มๆมันๆเนี่ยฮะ ต้มปลาซิวเนี่ย วันนี้ขออนุญาตชิม จากที่ทำอยู่ที่บ้านต้องมาชิมในสวนเพราะว่าเสียงรถเนี่ยดังมากครับพอดีบ้านแม่เนี่ยอยู่ติดกับถนนเส้นหลักอะนะ มาครับ น้ำลายแตกเป็นเมนูที่กินแล้วก็ คิดถึงแบบบรรยากาศบ้านนอกอะเมนูเนี้ยมันเป็นเมนูโบราณครับ ร้อนหน่อย ใครเคยกินเมนูนี้เนี่ยเมนูพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำให้กินเนี่ยต้องคิดถึงแน่ๆครับปลาซิวต้มเค็มแบบนี้นะ มันจะเค็มมันแล้วก็ตัดกับ ตัวข้าวเปียกนิ่มๆอ่ะ อร่อยครับ และปลาซิวอ่ะต้มให้กั้งไปเปื่อยกินได้ทั้งตัวเลย ยิ่งถ้าเราต้มเนี่ยแล้วก็ค้างคืนอีกวันนึงมาอุ่นเรื่อยๆเนี่ยกั้งมันก็จะเปื่อยขึ้นเปื่อยขึ้นมันก็จะยิ่งอร่อยครับ โคตรอร่อยเลย วันนี้ ใครลุ้นยายทำกับข้าวก็พลาดคลิปหนึ่งนะครับเพราะเดวันนี้ไม่ได้ไปสวนเนาะอย่างที่บอกอยู่มาอยู่บ้านแม่นะครับ แล้วก็เลยขึ้นไปดักตุ้มปลาซิวแล้วก็มาทำเมนูนี้ให้ดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะ ก็ เดี๋ยวต้องขอตัวกินข้าวก่อนนะตอนนี้ประมาณสัก3 โมงเย็นแล้วครับ พอดีต้องปิดคลิปก่อนเพราะตอนเนี้ยอยู่ป่ายาง <laughs> ยุงกัดเต็มเลยครับ มันถ่ายที่บ้านไม่ได้เสียงมันดังก็เลยต้องเข้าสวนมาหน่อยก็ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ